ไม่ฝ่ายหญิงนะคะ เอ้า
ยอก่อนขึ้นเหนือหัวยอนิ้วขึ้นวางเสียนต่างทูบเทียนมาไลงามต่างทูบเทียนมาไล งามยอถวายองค์แม่ฟ้า ยอถวายองค์แม่ฟ้า ชนนานีพันปีหลวงชนนานีพันปี หลวง แม่ผู้ให้ อาชีพลูกทุกคน องค์แม่ฟ้าชนนานีพระพันปีหลวงห่วงปวงประชา ตุ้มไพรฟ้าให้ยุดเย็นเป็นดังแสงดวงมณี สีสองให้ลูกให้เต้าเดินตามฮีตของแม่หลวงทรงซอยลูกเฮา ชาวสยามพาไม่แพ้วา พาไม่แพ้วา กับบัวง งามตระการฝีมือชน เสริมสร้างแม่พันปีเสริมซอย
ว่าโรกาสนี้มิ่งมหามงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสกลจงมาปกปักรักษา พระพันปีหลวงของปวงประชา ให้มีพัน วาสา ยืนมัน แม่นหมื่นปี
เสียงแซ่ซอง เสียงแซ่ซองยองสาดุดี
ขอพระ พันปีทรงพระ เจริญขอพระ พันปีทรงพระ เจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าน้องหล่าคำแพงสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ
อัญเชิญดวงมาลา มาเบ่งบานบนลานทองฮีตเก่า เฮาทั้งพ้องตามคันลองประเพณี เดือนยี่ได้จันแจ้งซอยกันแยงเดินน้องพี่ บูชาพระแม่โพสี บุญคุณนี้ ได้หนุนทรง รวงข้าวอันเลื่องทองแสงเฮืองห้องอริยสงฆ์ศาสนา ได้ทำร้องพุทธ องค์เพิ่นสอนมา พุทธ องค์เพิ่นสอนมา มาบัดนี้พันละนาจากลาวประเพณีข่าวแต่เมื่อครั้งเก่ามา ที่สิบสองของสิบสี่ได้หักษาสืบสานกันมางานบุญประเพณี เรื่องอารามงามป่าปัทภีทั่วลานีน้อมนมศิรกรานประเพณีฮิตของโบราณเอิ้นว่าบุญคุณลานสุวรรณแม่ผู้ศรี
นมัสการไหวทูลเกศเก้าเชิญพาขวัญเขาตั้งทูปเทียนบูชา มาลาหอมน้อมถวยสมมาองค์เทพเทวาผู้รักษานาขาวพร้อมด้วยแม่โพโสเจ้าสถิตอยู่เนาปกปักหักษา เทพทอนไทยทั่วโลกโลกาจากน้อมมาลาสุริกรอื่นด้วย
เมืองแม่นแดนฟ้า
ด้วยศรัทธาเฮืองหอมจันแปงมาโหลีแสซองสืบตามคันลองเฮาน้องสกา สุมาลีเครื่องหอมดีดาตกแต่งแปงมาเหล่าฟุ้งคายอดอ ตอกมาลาแห่งมาเพียบพร้อมประชามาหอมเดือนยี่บุญคุณลา เฮ้ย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  ลาลาลา ลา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  ลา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 
โอละวา เฮามาสัมพันธ์ไมตรีสุดแสนเปรมปรีพี่น้องชาวไทยเฮามาพบกันบุญคุณลานห่วมประเพณีซื่นมื่นเปรมปรีสุขีทั่วลาดุจแดนเทวา
บุญพลาคำจุนหนุนนำพรชัยแม่มูลของเฮารินไหลของเราชาวไทยสายสัมพันธ์มั่นคง
ลาลาลา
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 ลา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 
ลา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 
ลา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 
บรบวนครบถ้วนของเฮานี่เนาะขอไว้พรต่อหมู่เจ้าสุคนอยู่ดีมีแห่งให้เนาแน่นแฟนร่ำรวยเงินทองสุขลำสำราญบ่มีมัวมองดุจดังแสงทองสุริยา อำไล
คันในมือนี้สิขอลาไกลเวลาจนจอพอกันเข้าใหม่หมู่เจ้าทั้งหลายจากไกลโชคชัยสวัสดี
ลาลาลา
ลาลาลา
ลา
ลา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 
ลาลาลา
ลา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 
พี่น้องเอ๋ยบ่อยากไกลจากหนาเวลาหันมาไลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลาหันด่วนมาสำหรับมือนี้พวกเฮาน้องหล่าคำแพงสาขาวิชาการศึกษาพิเศษขอกล่าวคำว่า
กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาขาวิชาการศึกษาพิเศษอีกครั้งหนึ่งครับ
อุ๊ย
ไม่ธรรมดาจริงๆครับน้องปิม
บอธรรมดาบอกแล้วสาขานี่บอธรรมดา บอกแล้วว่าค่อนข้างที่จะเต็งจ๋า
เต็งจ๋านะครับ
เลย <laughs>
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ บุญคูณลานนะครับทุกท่านนะครับก็ได้เรียนรู้ไปด้วยการผ่านการแสดงของสาขาวิชาการศึกษาพิเศษนะครับว่าบุญคูณลานนี่เป็นจังใดเนาะน้องปิมเนาะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้นะคะน้องๆนะคะ แนะนำตัวนะคะ แล้วก็ขอกำลังเลี้ยงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมและก็ท่านคณะกรรมการค่ะ
เริ่มจากทางใดเนาะอ่ะน้องสาวลา
อ่าเดี๋ยวน้องสาวลาของน้องปริมก่อน
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวหลาใบเฟิร์นนางสาวพนิดาวงศ์สุข สาขาวิชาการศึกษาพิเศษ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะ จากพี่ๆคณะครุศาสตร์ และกะ พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะคะ ฝากให้กำลังใจน้องสาวหลาตัวหน่อยคนนี้แน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมอ่าน้องไส้ลา น้องไส้ลา
สวัสดีครับ ผมศรีเมืองนายคงเดชซาเสนนะครับน้องหลาสาขาวิชาการศึกษาพิเศษนะครับ ขอกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับ จากคณะท่านกรรมการและคุณพี่ทุกท่านครับ
ขอเสียงสวดๆให้กับน้องๆสาขาวิชาการศึกษาพิเศษนะคะ อุ้ย
บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้อง
เหตุคักเหตุแน่ปีนี้